โอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต truck thailand ครับ คลิปนี้เดี๋ยว ให้พี่นพจอดเติมน้ำมันก่อน มีเหลือไหมเนี่ยน้ำมันเฮ้ยหนึ่ง เฮ้ยเหลือหลายอยู่ด้วยล่ะ ยกดำด้วยพี่นพ อ่า ถอยมาหน่อยพี่นพ นพ ถอยแอบนี่หน่อย ถอยมา ถอย แอบนี่หน่อย อ่านั่นแหละ ถอยมาถอยมา อ๋อไม่ถอยไป ได้นี่ โอ้บรรยากาศตรงนี้อยู่ใกล้น้ำลมเย็นสบายจริงๆเลย ไม่ได้เอาเบ็ดมาซิดปลาด้วยครับ ตาตาทำอะไร โว้ยปิดอะไรแรงแท้ เทตรงไหน
เราต้องพิงมา
ตรงกระท่อมเลยนะ เอาเติมกี่แกลลอน สอง เติมสองเลย นี่ไหน นี่นี่นี่ นอนไปไหนอะ นอนอยู่ไหน โอ้ นอนในรถเลย เอ๊ะใครยังไม่เติมอ่ะ ต้อม ต้อมน่าจะยังไม่เติมแน่นอนเลย เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวให้ต้อมเติมกันลอนเดียวพอ เหลือไว้ลอนหนึ่งไว้ให้ อ่า นิ่งหน่องนิ่งหน่อง เอ็กเติมลอนเดียวกันนะ เอาไว้ให้น้องอีกแกลลอนหนึ่ง เทตรงไหน เก้ากี่เที่ยว
ยี่สิบครบแล้ว ไอ้
ไปตรงไหนต่อ
เล่มว่าไป ลงเนินกระจึงแก๊กตรงไหนหรอกไม่ใช่ทางหนึ่งเนื้อนั่นบอก
ลงเนินไหน
แค่ว่าลงเนินไปอ่ะจึง
อ๋อตรงนี้แหละนี่
โรงเรียนเนี่ย
ใกล้ๆนี่เออ จ้าลบ
ไม่กระโดด
ฮะ
กระโดดไหม
เปรย์หนึ่งมอด
ต่อแถวกัน
บาร์มันจ้าเว้ยไม่ได้
น้อยทาเนาะ มานี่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  จะไปตรงนู้น
แล้วรถสีส้มไปไหน
เออ ระวังนะดูซ้ายดูขวา
หายมา พ่อขับรถตามเป็นได้ไง
โอ้ยทำไมจะขับไม่เป็น ก็พ่อมีแต่รถดำนี่ ก็มีรถดำคันแรกนี่ ดูพี่นพเติมน้ำมันดิ ทำไมเติมนานยังเลยสองกิโลน่ะ ไป น้ำมันเหลือเยอะไหมนพ
ครับ
เหลือกี่ขีด น้ำมัน
เหลือไม่ค่อยเยอะ
เนี่ย เป็นครึ่งถังไหม โอ้เทยังไงหกเยอะแท้ พอแล้ว โอ้ไม่ค่อยเยอะ เกือบเต็ม น้ำมันเกือบเต็มถังเลยว่าไม่ค่อยเยอะ ตาตามานี่เร็ว นี่ต้องอันนี้ถึงไม่ค่อยเยอะจริงนี่ อันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ มานี่เองเดินไปนี่
ถังใหญ่ใช่เปล่า
ก็เปลี่ยนแล้ว
ฮะ
คุณก็เปลี่ยนแล้วบอก
เปลี่ยนแล้ว
ไม่บอกผมมีอยู่อันหนึ่งผมซื้อมาสำรองแทนผมไว้
มัน มันตึงสายพานเยอะเกินไปมันเลยแตกเร็ว
อันแรกดูยายจ่าดิ
ไม่เป็นไร ข้างในนี่ ลอกนา ไปขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถพ่อพาจับระยะทางดูก่อน วิ่งงาน
เย้
โอ้อยู่ตรงแถวนี้ มีน้ำอาบสบายครับ ไม่ต้องไปอาบที่ไหนเลยนี่ อาบตรงนี้ก็ได้ มีที่นั่งเล่นตรงนู้นด้วยนะเห็นไหม โอ้แจ๋วเลยของใครวะ
เล่นน้ำตอนเย็น
มาลูกมา ขึ้นรถ เออเล่นน้ำทำไมมันลึก อ้าว นบไปทีหลังเขาเลยครับ เติมน้ำมันก่อนเขาโดนเขาแซงหมดแล้ว
ทำไมรถคันนั้นทำไมรถพี่นนท์ไปฟ้าจัง
หอยตะลุ่ม ไงกรุบ หอยตะลุ่มครับหอยตะลุ่ม
ไปแล้ว เอาถุงน้ำก็ไม่ใส่
หอยตะลุ่มก็คือฝุ่นตลบ
ถุงน้ำก็ไม่ใส่ด้วย
ไงกรุบภาษาเขมรเอ้ยภาษาลาวไงกรุบนะครับ
ใส่ ไปเลย
ดินใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวจะได้ย้ายบ่อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม บาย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 